ການເອົາຊະນະຕົນເອງໄດ້ເປັນລາບອັນປະເສີດຫຼາຍກວ່າການເອົາຊະນະສິ່ງອື່ນໃດທັงปวง ສັນໃດຄວາມສຳເລັດຂຶ້ນຢູ່ກັບຕົວທ່ານເອງ ສັນນັ້ນ ກ່າວສະຫວັດດີແຟນໆທີ່ຮັກທຸກທ່ານ ໃນສັງຄົມປັດຈຸບັນນີ້ ການທີ່ເຮົາຈະກ້າວໄປสู่ความสำเร็จของชีวิตนั้น เป็นสิ่งที่ยากยิ่งพอสมควร หากปราศจากแนวคิดการวางแผนที่รัดกุม และเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน มื้อนี้ทางช่องอยากให้ฮู้ มีข้อมูลที่จะมาแบ่งปันนำเสนอ เพื่อเป็นข้อคิดเยื้องทางให้แก่ท่าน กับซาวแนวคิดแบบผู้ชนะ หนึ่ง เวลาพ้องานหนัก เวลาพ้องานหนักแล้ว ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือโอกาสในการเตรียมพร้อมสู่ความเป็นมืออาชีพ สอง เวลาพ้อปัญหาที่ซับซ้อน หากท่านพ้อปัญหาที่ซับซ้อน จงให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือบทเรียนที่จะสร้างปัญญาได้อย่างวิเศษ สาม เวลาพ้อกับความทุกข์หนัก ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือแบบฝึกหัด ที่จะช่วยให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต สี่ เวลาพ้อกับนายจอมระเบียบ ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือการฝึกฝนตนเองให้เป็นคนสมบูรณ์แบบ ห้า เวลาพ้อกับคำตำหนิติชม จงบอกตัวเองเสมอว่า นี่คือการชี้บอกขุมทรัพย์และมหาสมบัติ หก เวลาเจอคำนินทา ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือการสะท้อนว่า เฮายังคงเป็นคนที่มีความหมาย เจ็ด เวลาพ้อกับความผิดหวัง เวลาพ้อกับความผิดหวังแล้ว จงบอกตัวเองเสมอว่า นี่คือวิธีที่ทางธรรมชาติกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต แปด เวลาพ้อกับความเจ็บเป็น ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือการเตือนให้เห็นคุณค่าของการรักษาสุขภาพให้ดี เก้า เวลาพ้อกับความพลัดพราก ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือ บทเรียนของการรู้จักการยืนหยัดด้วยตนเอง สิบ เวลาพ้อกับลูกที่ขี้ดื้อ ให้บอกตัวเองว่า นี่คือ โอกาสทองของการพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง สิบเอ็ด เวลาถูกแฟนถิ่ม เวลาถูกแฟนถิ่มแล้ว ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือความเป็นอนิจจัง ที่ทุกชีวิตมีโอกาสสานพบ สิบสอง เวลาพ้อคนที่ถูกใจ แต่เขามีแฟนแล้ว ຈົ່ງບອກຕົວເອງວ່າ นี่คือ ประจักษ์พยานว่าบ่มีไผได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง สิบสาม เวลาพ้อภาวะหลุดจากอำนาจ ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือ ความอนันตาของชีวิตและสรรพสิ่งทั้งปวง สิบสี่ เวลาพ้อกับคนเกลี้ยกล่อมเก่ง ຈົ່ງບອກຕົວเองเสมอว่า นี่คือ อุทาหรณ์ของชีวิต ที่บ่น่าเจริญรอยตาม สิบห้า เวลาพ้อคนชั่ว ຈົ່ງບອກຕົວเองเสมอว่า นี่คือ ตัวอย่างของชีวิตที่บ่พึงประสงค์ สิบหก เวลาพ้ออุบัติเหตุ ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือ คำเตือนว่า จงอย่าประมาทซ้ำอีกเป็นเด็ดขาด สิบเจ็ด เวลาพ้อศัตรูที่คอยกลั่นแกล้ง ຈົ່ງບອກຕົວเองเสมอว่า นี่คือ บททดสอบที่ว่า มารบ่มี มารบ่เกิด สิบแปด เวลาพ้อวิกฤต ให้บอกตัวเองเสมอว่า นี่คือ บทพิสูจน์สัจธรรม ในวิกฤตย่อมมีโอกาส สิบเก้า เวลาพ้อกับความจน ຈົ່ງບອກຕົວเองเสมอว่า นี่คือ วิธีที่ทางธรรมชาติเปิดโอกาส ให้เราได้ต่อสู้ชีวิต ซาว เวลาพ้อกับความตาย เวลาพ้อกับความตายแล้ว ຈົ່ງບອກຕົວเองเสมอว่า นี่คือฉากสุดท้าย ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตมีความสมบูรณ์แบบ และนี่คือ ซาวຂໍ້ຄິດແບບຜູ້ຊະນະ ທີ່ຕ້ອງການຢາກປະສົບຜົນສຳເລັດ ຫວັງວ່າຈະມີຜົນປະໂຫຍດບໍ່ໜ້ອຍກໍຫຼາຍແກ່ທ່ານ ຫາກຖືກໃຈ ກະລຸນາກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເປັນຂວັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາດ້ວຍ ຂໍຂອບໃຈ.